จีนไม่ต้องบุก ปิดล้อมเศรษฐกิจและไซเบอร์คือทางเลือก ควบคุมอากาศและทะเลทำให้ไต้หวันหายใจไม่ออก สงครามข้อมูลทำลายความชอบธรรมรัฐบาลไต้หวัน ถ้าทุกวิธีไม่สำเร็จ การรุกรานทางทหารคือคำตอบ สวัสดีครับทุกคน ผมลีออน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกในช่วงเวลานี้ และมีผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออก การขยายอิทธิพลของจีนในไต้หวันครับ หลายคนคงเคยได้ยินว่า จีนมีความตั้งใจที่จะทำให้ไต้หวันอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเสมอไป กลยุทธ์ของจีนในปัจจุบันเริ่มจะซับซ้อนขึ้น จากการใช้ทั้งการปิดล้อมเศรษฐกิจ การปิดกั้นการค้า ไปจนถึงการควบคุมทางอากาศและทะเล สิ่งเหล่านี้เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ทำให้เห็นการรุกรานแบบที่หลายคนคาดคิด แต่กลับเป็นการบีบบังคับที่ค่อยๆ สร้างความอ่อนแอให้กับไต้หวัน และที่สำคัญคือ จีนไม่ได้เพียงแค่บีบเศรษฐกิจไต้หวันเท่านั้น แต่ยังพยายามทำให้ไต้หวันกลายเป็นเป้าหมายของสงครามในพื้นที่สีเทา ซึ่งการเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจเป็นการเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วถ้าไต้หวันไม่ยอมจำนนจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับ จากที่เราเพิ่งพูดถึงกลยุทธ์ของจีนในการปิดล้อมไต้หวัน วันนี้เราจะมาลึกลงไปอีกหน่อยครับ การปิดล้อมทางการทูตและเศรษฐกิจเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จีนใช้ในการบีบไต้หวันให้ยอมจำนน โดยไม่ต้องใช้กำลังทหารเลย โดยหลักการคือการตัดขาดการค้าของไต้หวันกับโลกภายนอก ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไต้หวันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะพวกเขาพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศมากถึง 60%ของ GDP ของประเทศเลยทีเดียว และที่สำคัญไต้หวันต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงาน และอาหารจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดครับ เช่น ไต้หวันนำเข้าพลังงานมากกว่า 90%ของความต้องการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซ หรือถ่านหิน ถ้าจีนสามารถปิดกั้นการนำเข้าสินค้าเหล่านี้ได้ ไต้หวันก็จะเจอปัญหาการขาดแคลนพลังงาน และอาหาร ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเศรษฐกิจเริ่มพังทลาย ความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของไต้หวันก็จะลดลง นี่แหละครับ คือกลยุทธ์ที่จีนใช้ในการกดดันไต้หวันให้ยอมจำนน โดยที่ไม่ต้องยิงกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว การตัดขาดทางการค้า และการเข้าถึงทรัพยากรสำคัญแบบนี้ อาจทำให้ไต้หวันต้องตัดสินใจในที่สุด ว่าจะยอมจำนน หรือจะต่อสู้จนถึงที่สุด และถ้าเป็นอย่างนั้น จีนอาจได้ชัยชนะโดยที่ไม่ต้องใช้กำลังทหารเลยครับ ในส่วนของการปิดล้อมที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ยังมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่จีนสามารถใช้ได้ เพื่อกดดันไต้หวัน โดยไม่ต้องทำสงครามโดยตรง นั่นก็คือการใช้สงครามในพื้นที่สีเทา หรือ Gray Zone Warfare นั่นเองครับ จีนไม่จำเป็นต้องส่งกองทัพมาบุกไต้หวัน หรือใช้อาวุธหนัก แต่สามารถใช้การ์ดชายฝั่งของจีน และมิลิชาทางทะเล เพื่อสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นภารกิจด้านมนุษยธรรม หรือการบังคับใช้กฎหมาย แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นการบีบคั้นทางเศรษฐกิจ และการเมืองอย่างช้าๆ เพื่อให้ไต้หวันเริ่มยอมจำนน โดยที่ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดูเหมือนการกระทำสงครามทันที ยกตัวอย่างเช่น จีนอาจส่งเรือประมง หรือเรือชายฝั่ง เพื่อปิดล้อมท่าเรือหลักของไต้หวัน หรือสร้างเขตจำกัดการเข้าออกพื้นที่การค้า ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแค่การควบคุมการเดินเรือ หรือการจัดการการสัญจรทางทะเล แต่มันจะทำให้การค้าของไต้หวันหยุดชะงักไปอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ การกระทำแบบนี้มันจะทำให้การแทรกแซงจากกองกำลังต่างประเทศยากขึ้นครับ เพราะไม่มีการใช้ความรุนแรงโดยตรง จึงไม่ถูกมองว่าเป็นการกระทำสงครามทันที นั่นหมายความว่าสหรัฐหรือชาติอื่น ๆ ที่อยากจะเข้ามาช่วย อาจถูกผูกมัดด้วยข้อจำกัดด้านกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะมันไม่ได้เป็นการกระทำที่ชัดเจนว่าเป็นการทำสงคราม เราพูดถึงการปิดล้อมในพื้นที่สีเทาไปแล้วนะครับ แต่กลยุทธ์อีกอย่างที่จีนสามารถใช้ได้ คือการโจมตีท่าเรือหลักของไต้หวัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะลับๆครับ ท่าเรือหลักของไต้หวันอย่างเช่น ท่าเรือเก้าสง ซึ่งเป็นท่าเรือที่สำคัญที่สุดของไต้หวัน ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขนส่งสินค้า และการค้าระหว่างประเทศของไต้หวันเลยทีเดียว เพราะท่าเรือนี้มีมูลค่าการค้าปีละกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเป็นแหล่งการค้าใหญ่ถึง 57%ของการค้าทางทะเลทั้งหมดของไต้หวัน จีนสามารถใช้การโจมตีทางทะเลในรูปแบบต่างๆ เช่น การส่งเรือชายฝั่ง หรือการใช้เรือประมง เพื่อเข้ามาขัดขวางการขนส่งสินค้าไปยังไต้หวัน หรืออาจใช้วิธีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบศุลกากรที่ท่าเรือเหล่านี้ โดยการตรวจสอบสินค้าหรือเรือที่เข้าออกอย่างละเอียด ซึ่งจะทำให้ไต้หวันไม่สามารถรับสินค้าจำเป็น อย่างพลังงาน หรืออาหารได้ตามปกติ การขัดขวางแบบนี้จะทำให้เศรษฐกิจของไต้หวันหยุดชะงักอย่างรวดเร็วครับ ในขณะเดียวกัน มันยังทำให้ไต้หวันสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจ เพราะไม่สามารถควบคุมการค้าระหว่างประเทศได้ตามปกติ และถึงแม้ว่าไม่ได้ใช้การบุกรุกทางทหาร แต่การโจมตีท่าเรือหลักแบบนี้ ก็สามารถสร้างความเสียหายที่ใหญ่หลวงได้ ซึ่งแน่นอนว่าไต้หวันจะต้องตอบสนองอย่างไรบางอย่าง อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จีนสามารถใช้ในการบีบไต้หวันให้ยอมจำนน โดยไม่ต้องใช้กำลังทหารอย่างชัดเจน คือการควบคุมอากาศและทะเลรอบๆไต้หวันครับ จีนมีก๊าซชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยเรือประมงและเรือชายฝั่งจำนวนมหาศาล ซึ่งสามารถใช้เป็นมิลิชาทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เรือพวกนี้อาจไม่ใช่การโจมตีโดยตรง แต่มันสามารถสร้างความปั่นป่วน และบีบให้ไต้หวันรู้สึกกดดันทางทะเลอย่างต่อเนื่อง การควบคุมทะเลและอากาศรอบๆไต้หวันทำให้จีนสามารถตรวจสอบเรือที่เข้ามาและออกจากไต้หวันได้อย่างเข้มงวด ยิ่งไปกว่านั้น จีนสามารถตั้งเขตห้ามบิน หรือบินวนอยู่เหนือทะเลไต้หวันตลอดเวลา เพียงแค่มีเครื่องบินหรือเรือที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ จีนก็สามารถดำเนินการได้ ทั้งการตรวจสอบอย่างเข้มข้น หรืออาจถึงขั้นใช้อำนาจทางทหาร การกระทำแบบนี้จะทำให้ไต้หวันถูกแยกออกจากโลกภายนอกอย่างชัดเจน เพราะการค้าและการสื่อสารกับโลกภายนอก ต้องพึ่งพาทางทะเลและอากาศเป็นหลัก เมื่อการขนส่งสินค้าถูกขัดขวาง และการบินต้องห้าม การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของไต้หวันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพูดถึงการปิดล้อม และการกดดันทางกายภาพอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วนะครับ สิ่งที่จีนสามารถทำเพิ่มเข้ามา คือการโจมตีทางไซเบอร์ และสงครามข้อมูล ซึ่งเป็นการปิดล้อมอีกทางหนึ่ง ที่ไม่ต้องใช้กำลังทหาร แต่ก็สามารถสร้างผลกระทบอย่างหนัก จีนสามารถโจมตีระบบการสื่อสารของไต้หวันได้โดยตรง เช่น การทำลายเครือข่ายการเงิน หรือแม้กระทั่งการโจมตีสายเคเบิลใต้น้ำที่สำคัญ ซึ่งเชื่อมโยงไต้หวันกับอินเทอร์เน็ตทั่วโลกครับ การโจมตีแบบนี้จะทำให้ไต้หวันถูกตัดขาดจากโลกภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่การติดต่อสื่อสารออนไลน์ และธุรกิจการค้าผ่านอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญมากขึ้น นอกจากนี้จีนยังสามารถใช้สงครามข้อมูล เพื่อสร้างความสับสนในไต้หวันได้ โดยการปล่อยข่าวลือ หรือข้อมูลเท็จที่อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในรัฐบาล การทำเช่นนี้จะจุดชนวนความไม่พอใจในสังคมไต้หวัน และช่วยลดความชอบธรรมของรัฐบาลที่ต้องการปกป้องอธิปไตยของประเทศ สงครามข้อมูลและการโจมตีไซเบอร์แบบนี้ไม่ต้องใช้อาวุธ แต่สามารถทำให้ไต้หวันสูญเสียการควบคุม และทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายได้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเกิดความไม่มั่นคงในประเทศ ความสามารถในการตอบโต้การกดดันจากภายนอกก็จะลดลงด้วย หากการปิดล้อมและกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราพูดถึง ไม่สามารถบีบให้ไต้หวันยอมจำนนได้ในระยะยาว จีนก็ยังคงมีทางเลือกในการทวีความรุนแรงขึ้นได้ครับ นั่นก็คือการเริ่มการบุกรุกทางทหารจริง ๆ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่จีนสามารถทำได้ ถ้าการกดดันทางเศรษฐกิจและข้อมูลยังไม่ได้ผล อย่างไรก็ตาม แม้จะเริ่มการบุกรุกทางทหาร การปิดล้อมก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้เป็นเวลาหลายเดือนครับ โดยมีการหยุดพักบ้าง เพื่อให้มีโอกาสในการเจรจา และหาทางออกที่เป็นมิตร ซึ่งกลยุทธ์นี้จะทำให้การบีบบังคับของจีน ดูเหมือนการดำเนินการที่ช้าๆ ค่อยๆ บีบให้ไต้หวันไม่สามารถทนได้ นอกจากนี้การใช้กลยุทธ์ระยะยาวแบบนี้ทำให้จีนสามารถสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับสงครามโดยตรงในทันที ซึ่งอาจทำให้การตอบสนองจากชาติต่างๆ อย่างสหรัฐ หรือชาติพันธมิตรในภูมิภาคต้องเผชิญกับข้อจำกัดมากขึ้น แต่ในที่สุดถ้าไต้หวันยังไม่ยอมจำนน จีนก็พร้อมที่จะใช้ทางเลือกสุดท้าย คือการรุกรานทางทหารเต็มรูปแบบ ซึ่งนั่นจะเป็นการทำสงครามที่อาจส่งผลต่อทั้งภูมิภาคและโลก แล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นจริง ๆ โลกจะรับมือกับมันอย่างไร นั่นคือคำถามที่ต้องจับตามองต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ